สวัสดีค่ะ ชื่อฉัตรนะคะ วันนี้มาอัปเดตจมูก สิบสี่ วันกับหมอเอียะค่ะ เพิ่งจะตัดไหมไปนะคะ ทรงสวยมากๆเลยค่ะ หลังจากที่ทำอาการบวมช้ำน้อยมากค่ะ แล้วก็มีแต่คนทักค่ะว่าทรงสวย หลังจากทำไป เจ็ด วันแล้วหลังจากถอดเฝือกอะค่ะ เริ่มเห็นเป็นทรงแล้วค่ะ บวมช้ำน้อยมาก แนะนำให้มาทำที่นี่นะคะ Concept Clinic หมอเอียะค่ะ ขอบคุณค่ะ